เจอร่างแตงโม นิดาแล้วหลังโผล่ให้พี่ชายเห็นขณะขับเรือไปหาน้องสาว จากกรณีพลัดตกเรือของนักแสดงสาวแตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์ในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ยังเป็นปริศนาให้ครอบครัวได้สงสัยว่าแตงโมพลัดตกน้ำไปได้อย่างไร โดยขณะนี้เกินเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วในการหายตัวไปของนักแสดงสาวชื่อดังหลังพลัดตกน้ำซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เจอร่างของแตงโม นิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพี่ชายของแตงโมเป็นผู้ขับเรือไปเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย เพราะเห็นร่างน้องสาวพอดีขณะขับเรือ ทางเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ